สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านนี่ครับทอมมอห้อมที่ หมู่บ้านทุ่งโฮงนะครับ เราก็จะมาดูการทำและรูปแบบของเสื้อที่เขาไปปักว่าเขาจะมีรูปแบบแบบไหนบ้างนะครับ งั้นเดี๋ยวไปดูที่ข้างในร้านเลยครับ
นำเลยครับ
เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านทอมหม้อห้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาทักทายกันก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่
ดีเจ้า
ครับ
วันนี้นี่ก็เป็นเจ้าของร้านหม้อห้อมเนี่ยครับทอมหม้อห้อมแล้ว สำหรับที่มาของชื่อคำว่าผ้าหม้อห้อมทำไมต้องตั้งเป็นชื่ออย่างนี้ครับ
คำว่าผ้าหม้อห้อมก็มาจากต้นห้อม ห้อมแล้วใช้มาหมักแล้วก็มาย้อม
อ๋อก็คือ
ย้อมออกจะเป็นสี นี้คือสีห้อม
สีของต้นห้อม
ต้นห้อม
ต้นห้อมค่ะ
อ๋อ
ถ้าสีของต้นคามก็จะออกสีออกคาม
ครับ
แบบนี้
ทำแบบนี้นะครับ
มีสองอย่างจะมีต้นห้อมกับต้นคาม
อันนี้ เขามัดย้อมเอาใช่ไหมครับ
ครับอันนี้มัดย้อม
อ๋อ
ย้อมคามแล้วก็มัดย้อม
นี่ครับสี
หรือจะย้อมเป็นสีพื้นก็ได้
อ๋อนี่สีของต้นห้อมนะครับส่วนนี่
นี่ของต้นคามครับ
ของต้นคามนะครับ
คาม
เป็นสีออกคามนี่
สีออกคาม แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีอย่างพัฒนาการอย่างใหม่ๆเนาะ
ก็
ก็จะออกทำมันเป็นลาย
อันนี้
ก็จะ
อันนี้คือลายพิมพ์
อ๋อ
เป็นพวกดอกเป็นอะไร
ลายพิมพ์
แบบพิมพ์ใช้แม่พิมพ์ใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ย
ครับผม
ใช้พิมพ์ใช้
ก็
บล็อกพิมพ์
เป็นการสกรีนนั่นเองนะครับ
คล้ายๆ
แต่นี่
เราก็เรียกสกรีนนะครับ
เป็นเขาใช้สารเคมีใช่ไหมครับสีของ
ค่ะเขาใช้สี
ในการย้อม
indigo
สี indigo
ค่ะ
E D I G O indigo
แปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับ เป็นชื่อนี่นะครับ
<laughs>
ของสี
การสกรีน
นี่การพิมพ์ลาย
การพิมพ์ การพิมพ์ลาย
แบบนี้แหละครับ
อันนี้คือ
อันนี้เป็นการ
paint
paint นะครับออกแบบเป็นลวดลายล้านนาครับ
และใช้ระบายสีนี่ handmade
แบบ handmade เลยนะครับก็จะ
นี่ handmade
นี่ผู้หญิงล้านนา
แพงหน่อยนะครับ
หม้อห้อมไม้สัก
ที่รักพะลอ
พะลอครับช่อแฮสีนี่ครับช่อแฮสีเมือง
หรือเรื่อง
หรือเรื่องแพ้เมืองผีคนแพร่นี้สวยดี
มันไม่มีครับ
ตอนนั้นครับ
เอาลายพิมพ์
เมื่อกี้พี่เขาบอกนะว่าเป็น
เอา ลายพิมพ์มันเป็นกัดลาย
การ กัดลายนะครับ
กัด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 
ปากกัดมือ นี่นะครับ
ใกล้ๆนี่เองนะครับ
นี่คือกัดลายในเนื้อผ้า
การ ปักลายในเนื้อผ้า
กัดลายทำลายในเนื้อผ้าแต่อันนี้อยู่อันนี้มันจะอยู่ข้างบนผ้า
อ๋อ อ๋อ
คือมันจะพิมพ์บนผ้าเฉยๆอันนี้มัน
แต่นี่คือกัดไปอยู่ในเนื้อ
อันนี้อยู่
ลายอยู่ในเนื้อ
ในเนื้อ
เดียวกัน
ผ้า
ผ้า
แค่สีมันต่างกันแล้วออกมาเป็นลวดลายนะครับ
อยู่ในเนื้อผ้า
สวยจริงๆครับ
เนี่ยมันจะมีอย่างนี้
สำหรับวิธีทำและการประดิษฐ์นะครับเดี๋ยวก็เราจะไปดูกันที่ข้างในหมู่บ้านเลยครับ
บ้านผ้าเหลือง
บ้าน
ชื่อเอาบ้านป้าเหลือง
ป้าเหลือง ตัวจะเหลืองแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ก็ยังรู้ว่าประเพณีที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านทุ่งโฮ้งเลยนี่ก็คือประเพณีกำฟ้า ส่วนประวัติที่มามีว่า เจ้าเมืองของทุ่งโฮ้งเนี่ยมันมีชื่อว่าเจ้าสบู่
สีม่วง
สบู่ เพิ่นก็ปกครองเมือง ปกครองหมู่บ้านทุ่งโฮ้งนี่แหละแล้วก็ เขาว่าต้องการที่จะเป็นรัฐอิสระ เพิ่นก็เลย แบบแข็งข้อต่อเมืองหลวงบ่ส่งส่วยบ่ส่งหยังให้เมืองหลวง เจ้าเมืองของเมืองหลวงก็เลยส่งคนมาจับเจ้าสบู่ไป เพื่อจะไปประหาร แต่ทีนี้ พอนำท่านเจ้าสบู่เนี่ย หันประหารแล้ว เพชฌฆาตก็กำลังง้างดาบ ง้างดาบกำลังจะฟันคอเจ้าสบู่ นั่นแหละ แต่ว่านั้น ฟ้าก็ผ่าลงมาเจอดาบ และเพชฌฆาตคนนั้นก็ตาย เจ้าเมืองก็เลยสั่งให้ยกเลิก ตายที่นี่แหละ ยกเลิกก็บ่หื้อประหาร แล้วก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยจัดออกมาถือว่า งานกำฟ้า
ประเพณี กำฟ้าบ้านทุ่งโฮ้ง มีวันที่
วันที่ก็ปกติเขาจะจัดกันตั้งแต่วันที่ 24 26 ที่ผ่านมานี่นะครับ 24 26 มกราเนาะ หรือมาแอ่วก็ฮู้ว่ามันเป็นอย่างเกิด
อยากจะฝากไว้ว่า วัฒนธรรมและประเพณีที่ดีของชาวเมืองแพร่ของเรานะครับ จะไม่อยู่หรือสืบทอดต่อไปได้ ถ้าเราเยาวชนไม่ช่วยกันอนุรักษ์และรักษาไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เก่งของไทย ใช้ของไทย เอาคนไทยครับ
สวัสดีครับ ครับ สำหรับวันนี้เราก็จบ สิ้น ภารกิจลงนะครับ สำหรับการย้อมเสื้อผ้าหม้อห้อมที่เราได้ทำไป ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณยายเหลือง ทองสุขเป็นอย่างมากนะครับ